บ็ดปลา เบ็ดปลา เบ็ดปลานำไฮ่นาพี่น้อง โอ้ พุ้นเด้ เหยื่อขอบจักรวาลพุ้นน่ะ เต็มเครื่องกระปุกพุ้นน่ะ เสียบ ครบอยู่ครับ เสือแล้วนะ เอ๊ะ พี่น้องเอ้ย แต้มแรกปลาดุกเราคืนนี้ ไหลไม่ตัวหนึ่งไหล โอ้ เบิ่งนี่พี่น้อง เอียน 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 เอียน
แต่ส่วนมากเห็นเขาจะใส่มะเขือ แป้งมะแนงอะ
เหลืองจับไปปล่อย
ใบกะเพราพี่น้อง ใบยี่หร่า หรือนี่ก็กระชาย แกงครับที่ใส่ลงไป
นี่ว่าพี่
ใส่
แล้วก็โคน
โอ้ พี่น้องเอ้ย คุณนะ แซ่บครับ ผมพ้อกันอีกแล้วบาดนี้ มางวดนี้อยู่ไฮ่อยู่นา บ่ได้ขึ้นภูดอก ลองเปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> ลองเบิ่ง มื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาครับผม มื้อนี้ใส่เบ็ดปลาครับ มานำกันสี่คนคือเก่า หัวหน้าบุญเพ็งโกะ แล้วก็พี่ร้อยเฮา อ้าว มื้อนี้ใส่เบ็ดปลา เบ็ดปลา เบ็ดปลานำไฮ่นาให้พี่น้อง โอ้ พุ้น เขาก็เป็นตาได้เกี่ยวอยู่ มันคือมีแต่หญ้าแท้ สิได้เกี่ยวหญ้า หรือสิได้เกี่ยวข้าวปีนี้ โอ้ย พระโพดอีหลีพุ้น
เฟืองหลาย เฟืองก็เป็นราคาอยู่นะหัวหน้า
<laughs> ขายเฟืองบ่ บ่ได้ขายข้าว เหยื่อเฮามื้อนี้เฮาก็สิใส่เหยื่อขอบจักรวาลพุ้นน่ะ เต็มเครื่องกระปุกพุ้นน่ะ
ข้าว
เสียบเลยเด้อนี่ เสียบเลยเด้อนี่ เสียบแล้วก็ใส่เลยเด้อนี่ มันจะง่าย เสียบแล้วก็ใส่ปั๊บๆเลย เอาเสียบเหยื่อก่อนครับบาดนี้
ไปก็อัดไว้
เอาครับ เสียบเหยื่อแล้วเฮาก็สิได้ลงสำรวจพื้นที่ ลองเบิ่งมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นา ขึ้นแต่ภูหลาย ขึ้นแต่เขาหลาย มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับผม เดี๋ยวมาลองใส่นำไฮ่นาเบิ่งนี่ เทื่อมันคือบ่ได้มาจักเทื่อดอกแถวนี้ นาเขาเจ้าดอก บ่นาเจ้าของ นาไผก็สิใส่ละมื้อนี้ มันได้มาละ ยังเว็นอยู่ครับ ใส่แต่เว็นเบิ่งให้มันหลอนคักๆโลด ครับ หกอยู่ครับมื้อนี้ หม่องใส่ก็ได้ แหน่หลายเนาะ ทำเลเฮาก็ส่ำนี่ละมื้อนี้ อู้ หกแฮงพี่น้องเอ้ย คือจะมีปลาบ่ล่ะนี่ มันคือมีแต่หญ้าเด้
นี่ ขวดมองก็เที่ยวนี่ นี่เป็นรถเขา รถปลาเนี่ย
ครับ ตอนนี้เฮาก็ใส่เบ็ดมาแล้ว ช่วงนี้เฮาก็นั่งเล่นเฮฮาปาร์ตี้ลีดกันอยู่นี่สักก่อน ใส่แล้วแต่เว็น มื้อนี้มาแต่เว็นแล้วแต่เว็น
เห็นผ้าห่มแล้วนี่
โอ้ย กล้าห่มอยู่ไม่งอดตอดดากสิจังได๋ล่ะนี่
ยาเย็นบ่พี่น้อง
บ่ทันไปยามดอก มันยังเว็นอยู่พุ้นนะ โอ้ หาฟังเขียดจีน่าฮ้องนำไฮ่นำนาก่อนจักคราว กะว่าค่ำๆ มืดๆ จักหน่อยพุ้นล่ะครับ จึงสิลงเลาะเบิ่ง หมานบ่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่ทันมา เคยมาจักเทื่อดอก มันก็ติดอ่างนี่ล่ะ อ่างเก็บน้ำนั่น ก็บ่ไกลกันแฮงดอกกับอ่างเก็บน้ำ
อู้ นี่สปอตไลท์ปีนี่
แต่บ่ฮู้ว่ามีปลาบ่
ไต่ปลานี่ แหล่งที่ง่อยหัวเรือเนาะหัวหน้า
เป็นหยังก็มี
ซักเนาะ
หมองใหญ่ๆ
หมองใหญ่ๆ ยาวๆ นั่น เห็นเบิดติละปลา
อ่ะครับ เดี๋ยวเฮามายามเบิ่งบัดนี้ อิหยังล่ะ
บ่ตีหยังวะ มันดึงต้น โอ้ หลุดไปเด้ เบ็ดสิบ่คมเข้ม โอ้ย
มาถืกอยู่ตัวละนั่นเด้ พี่น้องเอ้ย มาแล้วแต้มแรกเฮามื้อนี้
มาแล้วครับ เบ็ดบัก ไอ้มองบักแจ้งจรวดตัวนี้
แต้มแรก แต้มแรกครับคืนนี้
น้ำก็จะเหลือนี่
อ่ะ แต้มแรกเฮาปลาค่อพี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อน อ้าว หลังสองเป็นจังไดพี่น้อง
ไปใช้หรอก
ใช่ล่ะ
หัว เอ้ยแล้วโอ
ขอ้งซื่อๆบ่
ยหลุด
หลุด <laughs> ปลาเขามุนมีตีแหลก <laughs> บ่ถือซ้ำ
โอ้
เอ
ย้
ยอหยังเนาะ
เอ้ย มาตัวกินกระเดือนกู โอ้
มีการ
เห็นบ่
ลาก ติดบ่
บ่เห็นมีโน่นมีนี่ โอ้หลุดขึ้น เกี่ยวนี่วะ
สองหลอด
โอ้
แมว แห้ว ดังนี่คือมา บ่เห็นฮอดเบ็ด เฮ้ย บ่ถือ
เบ็ดบ่อันนั้นมัน บ่ขอ
หลังกงกงนงเลยพี่น้องเลย
โอ้ยหลุดอีกแล้ว เบ็ดอันนี้ บ่มีหยัง
กงปานนี้ยังบ่ถือเนาะ
เบ็ดบ่ก่อ
บ่ถือซ้ำ โอ้ย หลุดอีกแล้วพี่น้องเลย บ่ให้ว่าเลย หลังนี้เป็นจังได๋หลังนี้
ตัวอย่าง
<laughs> โอ้ปลาเข็งวันนี้มา โอ้เอาคือเก่าล่ะครับ
เอาตัว
ปลาเข็งก็เอาคือเก่า
มาหากินแบบนี้
อ้าว
ธรรมดา
ร้อนบ่ โอ้ยทางนี้ก็ร้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มั่ง
ตาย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 คือเป็นจางเสีย สิกินข้าวแลงก็หยังแนวนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือเป็นจังสีน้อ
พี่เป็ด
เอา
โอ้ ผมปลาคอด้วยครับนี่ปลากั้ง
ปลากั่งมาแต่ไสอีกมาแต่มาไห้อยู่หน้าก็ยังมีปลากั่งอยู่
โอ้คนตอนจะข้างแข็งแล้ว ปลากั้งมันมาโพงแล้วอยากได้ปลากั้ง
เก็บแต้มไปเรื่อย
จัดให้แล้วก่อน
ปลากั่งก็เอาพี่น้องเอ้ยปลากั่งก็แสบคือกันล่ะ
โอ้ยปลากั้งแล้วมันแสบ
แต่ว่าทั้งอันนั้นเขาบ่กินเลยเขาว่า
โอ้สุพรรณก็ยังบ่กิน ปลาคอก็บ่กิน
โอ้พี่น้องเบ็ดหลังนี่คือเป็นโกงกงหนงแนวเนาะบานนี่ อิหยังล่ะโอ้
ได้พวกเขาก็มุนเบิดล่ะ
ปลาไหลปลาไหลพี่น้องปลาไหล กอเขาเขาเจ้ามุนเบิดละบานนี่โอ
รุดไป้จังใดนี่
ย เอียนเอียนพี่น้องเอียน
ไปพันไปจังใด
บ่ได้บ่ ตัวงามอยู่ตัวนี่ โอ้ หลังนี้ก็โกงโค้งนงคือกันบาดนี่ อยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย มาโกงคักโกงแน่แท้ ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น หลังโกงโค้งนงเลย
ก่อนสิมีอิหยัง หลุดเฉย
หลุดซ้ำ โอ้ โอ้
ธรรมดาพี่น้อง
น้ำบกเลย
โอ้ ส่ำกันกับผมมือ
แต้มแรก ปลาดุกเราคืนนี้ รอบแรกพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ ปลาค่อตัวนั้นก็ตายอักหลาก กล้วยบักโกะเฮ็ดเอา
ตัวที่สองก็เป็นปลาดุกเหมือนเดิม
ตกไทยไฟ
ตัวที่สาม
โอ้ย ปากฉีกเลย
ปลาค่อ
ปากหอย
บ่แม่นปลาช่อน
เฮ้ย
โอ้ ไหลกี่ตัววะน่ะเฮ้ย
มันน้อยๆ อยู่
กูได้ไหลไม่กี่ตัวเนี่ย นี่หนึ่งไหล
ตัวนี้เป็น
เอาไป
เลือกตัวเป็นเอา
มันมีแต่ผ่าตัด
อ้าว คือจังตัวเป็นตัว
สองไหล
มันจะผ่าตัด
เฮ้ย มึงวาง เออ มึงเอาวางใบตองดิเฮ้ย
มึงแม่ใบบัวไอ้ บอกแล้วเหล้าอย่ากินมาก
เออ อย่ากินมาก สองไหล หนึ่งช่อน สามไหล
ผ่าตัด
โอ้ ไหล ไหลนี่คือสิแบบสำคัญ
นี่เป็น
สี่ไหล
นี่เป็น
สี่ไหล เก็บใช่ไหม
ใช่ ไหลนี่ยิ่งหนัก
โอ้ เท่ากับไส้เดือนเลยเฮ้ย
ยิ่งหนัก
ยิ่งหนัก หมด มันจะโคกเด้ไปล้างนะ ใส่ล้างน้ำ นี่
เดี๋ยว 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 นี่สี่ไหลแล้ว นี่ห้าไหล เออ ห้าไหล
อยู่ในนั้น
เป็นแว่แล้วเป็น
หก
หกไหล
เจ็ดไหล
เขียนเจ็ดโตพี่น้องโอ้
เอาแล้ว
มันตัวที่แปด
กระเป๋ามันด้วย
ใส่ละ
อ้าว
เอาไปไว้ใส่วะ
ครับ เสียแล้ว
นี่ นี่อยู่ข้างหลังนี่
บอกแล้วอย่ากินมากเรา แล้วก็เอาที่ทำ เอามาปนกัน
เออ แปดตัวปลาไหล
โอ้
เก้าตัว
โอ้ย นี่เป็นเว้ย
โอ้ย
มันกินบ่เลิกเด้
แล้วก็ปลาช่อน
โอ้ ปลาช่อนก็เป็นอยู่
ก็เป็นได้ กูบ่ได้ไปเอาไปตำตอหม้อคือมึงได้
ตำไม่ตำเนี่ยมันก็บัว
ปลาช่อน
จับปากสี่ขวบ
ครับ นี่อะไรเฮ้ย
บอกกันนี่จะมันซาดิสเนี่ย
เจลลี่ แช่น้ำ
โอ้ ได้ เบิ่งไงพี่น้อง เอียน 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 เอียนเก้าโตพุ่น
นี่
ครับผม สองอันจะกันเลย ก็คัดอันนี้อย่างดี
ดับไปเรื่อยๆ เนาะ
ปิ้งปลาไหลพี่น้อง เนี่ย ปลาไหลก็ปิ้งยากยากนะ บ่ได้เอาหม้อมามื้อนี้ ปิ้งเอา
บ่ มันได้กินแกงหลาย บักโกมันก็บ่ถนัดแกงปลาไหลเนาะโก
ผักอีหร่าเพิ่นพวกงาม มือใบกระลืมกระเลง
เบิ่งปิ้งปลาไหลเฮากับ
ใส่คักๆ เลยเด้อ ผัดเผ็ดเด้อ ใบยี่หร่านั่น กระชายพร้อม ตำพริกไทยใส่นำ ตะไคร้ข่าใส่คัก
ๆ ไม่ต้องกินหรอก
กระชายมีบ่ล่ะ
ร้านฟ้า
ร้านฟ้ายังอยู่เฮือนกูอยู่พุ่น
มันยังไม่มีหัว
โกะเอาแบบบ่ไหม้บ่โกะ เอาแบบใหม่ๆ เลยบ่
เอาแบบไม่ไหม้
เอาแบบไม่ไหม้อะ ทำยังไงก็ได้ไม่ไหม้
เนี่ยทามากแล้วมันจะเค็มเลย เฮ้ย
ฟังอีแตงเว้ากูก็เมื่อยแล้ว
โอ้ ก็พูดอย่างมันก็มาสอนอีกอย่างนั้น โมโหเมียผม ผมไม่อยากไปคุยมัน
เว้าพื้นเมียอีกแล้ว เว้าพื้นเมียอีกแล้ว นี่ละ กินเหล้าแล้วเว้าพื้นเมียเขาว่า
ตอนนั้นก็เที่ยง
นี่ นี่ นี่
เอา แล้วเฮาก็สิกินข้าวเด้อพี่น้องบาดนี้
นี่ดิพริกนี่
เอามาแม่ข้าวนี่ อันนั้นไม่แม่
แจ่ว
กินข้าวพี่น้อง บาดนี้ปิ้งเอี่ยน บ่ให้เว้าเลย
จะไปไข ไขแจ่วบ่
ปิ้งเอี่ยน ปิ้งเอี่ยน มื้อนี้เฮาบ่ได้เอาหม้อมา เนี่ย เฮาต้องปิ้งเอา
เขาห่อแต่
สิอยากได้หลายนี่
เขาห่อแต่ข้าวเหนียวกันมา มี
วาซาบิ
แตกเหล่าเข้ามาคนเดียว คนไทยห่อข้าวเจ้ามานี่
โอ้ นี่ ข้าวโพ
ข้าวเหนียวนี่
ข้าวโพซ้ำตรงนี้ก็ได้
นี่เด้กับลุงโป่งนี่ ข้าว
โอ้ดอกเขา
แจ่วก็บ่มี
นี่ดิ
บ่มีนะ
ที่ใส่
แล้วโซยุมาแม่
โอ้
โอ้ย เดี๋ยวใส่โซยุ พูด มันก็สิมาใส่แจ่ว
เอาซั่นนะ เอาแจ่วใส่นี่ เทหมดไหมนี่
โอ้ แจ่วอีหยังล่ะ
โอ้ แจ่วปลาแดก ปลาร้าสับ
โอ้ โซยุก็บ่ติดใบตองจ่อยโกเอ้ย
โอ้ย ใบตอง
เอาโจ๊ะใส่นี่โกะ
ต้องมาตรฐาน บ่ต้องล้างเลยบ่หัวหน้า
นี่
กินข้าวเด้อพี่น้องเฮา บ้านเฮา จ้ำแจ่วก่อน
โอ้ย
ลองฟัง
ซาบิ
เดี๋ยวมาลอง มาลอง
ไม่ได้เอาถุงมือคืนปี้เลยเนี่ย
มึงก็เอาไว้ใช้ก็ได้
เอาไปโลด
ถ้ามึงจะใช้
ไม่อยากใช้มันนี่ใช้ไปไหนมันก็ไม่ไป มึนที่เปิด
มันได้ไปบ่เป็น
มีแต่มือขาไม่มี
ปิ้งเอียนพี่น้อง ปิ้งเอียน
คนบ้าหยังบ่กินบักแข้ง เป็นจั่งใด๋ซั่น แกงพะแนงเนื้อบ่ใส่บ่บักแข้ง
ไม่กิน แกงเขียวหวานก็บ่ใส่
ปิ้งเอียนนี่
กินเข้าไปนี่
มันจ่ออยู่ลุ่ม
กินเข้าไปน้ำมูกแตกเลยเนี่ย หอมเนี่ย อร่อยอยู่บ่ ให้ลุงโป่ง อร่อยอยู่บ่เนี่ย
หายามมาสามรอบครับ โอ้ เกินคาดครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่เอียนถืก ปลาดุกกะแค่สองสามตัวเนาะ ส่วนมากสิเป็นเอียน แต่ว่าก็เซายามแล้วล่ะครับ มันเริ่มสิเดิกแล้ว ไปนอนซะก่อน มื้ออื่นเช้าจั่งสิไปกู้เอาเบ็ด แล้วก็สิกลับบ้านนะ แต่ว่ามื้ออื่นก็ต้องลุ้นว่าสิได้หลายบ่หลาย นอนกันครับผม
พวกดูเมือกมันกิน
คุณนะ
เวลาผัดเผ็ดมันได้ไม่แฉะ
เหลืองจับไปปล่อย ได้
หั่นไปเรื่อย หั่นไปเรื่อยๆ บ่แล้วง่ายดอก มันหลายโต
พูดเนาะ
เอียนนี่ก็ชั่งกิโลก็ประมาณ 2 โลกว่า
แม่น ของแท้ตัวนี้
มันหักโตบ่ใหญ่
ไม่รู้จักของ
โตน้อย
เขาเรียกของแท้
ใบกะเพราพี่น้อง
กดบานนี้เดี๋ยวมาเห็นแล้วก็จะไปวาง
ใบยี่หร่า หรือบางหม่องเขาเอิ้นใบกะเพราควายบ่
เอาจริง
เผ็ดครับ มื้อนี้ก็กระส่ายมันนะ กระส่าย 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 บ่แม่นกระยิ่งเด้
กระหญิง
เห็นบ่
แกงหนึ่งทัพพีใส่ลงไป
นี่บ่พี่
แล้วก็คนเคี่ยวไปเรื่อยๆ ให้มันหอมๆ
ไปผัดเผ็ดเลยก็จับปาก
หม้อก็ได้ มีน้ำใส่เทินไว้
ช่วงนี้ปลาไหลเฮาก็เริ่มสิเซ็ตโตแล้ว น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว เพิ่นว่าบ่ให้มีกลิ่นคาว โอ้ พิถีพิถันแฮงกุกเข้ามื้อนี้
นี่มาแล้วก็
กุกงอก
ข่อยบ่ดับแม่
กุกงอก
ไป
แล้วเราก็คน
เฮาก็มันแห้งว่าคั่น เฮาก็เติมน้ำลงไปอีกนิดหน่อย โคเล โคเล โคเล
แล้วนี่ก็
ใส่น้ำลงไปพี่น้อง
เราก็เติมไปหน่อย
จักหน่อย เติมน้ำไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันแห้ง
นี่
นะ
ตักตะหลิวหนึ่งก็มัน
น้ำปลา
เขาเรียก ชูรส นี่เขาเรียก
พอประมาณ
ผงชู ผงชูรส
แป้งนัว แป้งนัว
แป้งนัว ไอ้นั่น เขาก็ชอบขลุกขลิก บางคนก็ชอบแห้ง
เอา เติมน้ำลงไปอีก
ปลาไหลนั่นมา เบ็ดเฮายังอยู่
อันนี้เราค่อยๆ
ผัดปลาไหลพร้อมเสิร์ฟพี่น้อง แต่ว่าบ่กินให้เบิ่งดอก อยากอาย ไปบานเนี่ย โอ้ย เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
คนทำต้องกินก่อนเขาว่า
เออ กินโลดมึง
กลัวแล้วเขาวางยากันบ่
โอ้ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดูนะ แซ่บครับ